สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาของไปแจกให้กับลูกค้านะคะ มีลูกสาวเขาโอนเงินมาให้หนึ่งแสนจ๊าดนะคะ วันนี้นุชกับลูกก็จะเอาไปส่งนะคะ เพราะว่าป้าเขาน่าสงสารมากนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ อยู่กันสองคนตายายนะคะ นุชไม่กล้าถ่ายมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่า กลัวว่าแกจะไม่ค่อยชอบนะคะ
กุ๊กไก่กุ๊กว่าไหน อะอะอีหยัง
นี่นุชก็กำลังเดินเข้าไปในบ้านนะคะ
ไก่ไก่กุ๊ก
ที่จริงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ไปเรียกหาแกนะคะว่าอยู่บ้านไหม
ปลายิ่งจ่องไม่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้แกเป็นไข้นะคะ วันนี้แกก็เลยนอนอยู่นะคะ นุชก็เลยเข้าไปได้ถ่ายแค่นิดนึงนะคะ
เขาเอาเงินมาส่ง
แกไม่สบายนี่ก็คือเป็นห้องครัวนะคะ อันนั้นนะคะนอนอยู่
อ่ะ
แกไม่ค่อยสบายค่ะ อยู่กันสองตายายนะคะ
อ๋อ
ลกมาแล้ว
อ้ายเยเย
นี่ก็ลูกสาวนะคะกำลังกินแตงโมของยายอยู่
เฮียกิน หวานหวานนะเฮีย
ว่าจะไปแจกของให้คนอื่นลูกจะไปกินแทนเลยนะคะ
เออหวานเอ็น